ภายในไม่ต้องบันทึกเทปออกนะฮะ สามเม็ด แล้วก็ลงไปเล่นกีฬาคือก่อนหน้านี้เนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จปั๊บเนี่ยจะกลับบ้านปวดเมื่อยมากก็จะโดนที่บ้านต่อว่าว่าไปทำนามาเหรอ ถ้าทรมานขนาดนี้จะไปออกกำลังกายทำไม คือพอเวลามันอยู่ไปในสนามเนี่ยเราคิดว่าเราสิบเจ็ด สิบแปดนะฮะ แต่ตอนนี้มันมันเกินสิบเจ็ด สิบแปดมาหลายรอบนะฮะ ก็เลยใช้สูตรนี้คือสามเม็ดแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ก่อนนอนถ้าถ้ามีระยะเวลาทิ้งระยะเวลาได้หน่อยนะฮะก็อีกสามเม็ดเช้าวันรุ่งขึ้นมาก็เดินได้ตามปกติไม่มีอาการปวดเมื่อยใดๆเดี๋ยวต้องถามอาจารย์พิเชษว่าอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในทำไมมันถึงช่วยเรื่องของข้อเข่าทำให้มีเรี่ยวมีแรงแล้วก็เรื่องดวงตาอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งเพิ่งประจักษ์ถึงวิสัยทัศน์ของท่านเองนะครับว่ามัน มันไม่มีวิธีการใดในโลกนี้ในปัจจุบันโดยเฉพาะอาจจะผมผมไม่รู้ว่าในต่างประเทศก็เป็นไงแต่เมืองไทยเนี่ย ไปถามมาหลายคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าได้แค่บรรเทาอาการที่ปลายเหตุ